สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็มาทักทายกันก่อนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับงวดที่ผ่านมาครับ ก็ดีใจกับเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ถูกรางวัลกันนะครับ ที่เป็นผู้โชคดีนะครับ ที่ถูกรางวัลกันนะครับ ผมก็จะเอา สูตรนี้มาฝาก ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สูตรเด่นล่างนะครับ3ตัวอย่างน้อยก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาฝากให้เป็นแนวทาง อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ลองมาดูครับ สูตรนี้ก็เริ่มต้นเข้าอยู่ที่ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่44นะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับ เด่นล่าง3ตัว อย่างน้อยก็ติดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับ งวดแรกครับ งวดแรกก็ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่44นะครับ พอดีก็ สูตรนี้ก็ได้3ตัว มาอย่างน้อยก็มา1ตัวนะครับ ได้3 4 5นะครับ พอดีก็ผลลัพธ์ออก44ก็มาติดอยู่ที่เลข4นะครับ งวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ ก็ได้5 6 7นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่63นะครับ เลข6ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็ได้2 3 4นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่14นะครับ เลข4ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ สูตรนี้ก็เด่นล่าง3ตัวมา1ตัวเอามาให้เป็นแนวทาง ให้กับเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ถัดมาครับก็901นะครับ พอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่91นะครับ งวดนี้มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ มา9กับ1นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้5 6 7นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่85นะครับ เลข5ก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้7 8 9งวดนี้ก็มา2ตัวเลย ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่89นะครับ ก็มาติดทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ มาทั้งเลข8เลข9นะครับ งวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ ก็ได้1 2 3ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่61นะครับ เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะ เดินหน้ามาประมาณ7งวดนะครับ สถิติเขานะครับ แล้วงวดที่จะถึงนี้ หรือว่างวดที่ผ่านมานะครับ ก็ ผลลัพธ์ก็ได้3 4 5นะครับ3 4 5 2ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอะไรนะครับ09ใช่ไหมครับ09งวดวันที่1เดือน2 6 7นี้นะครับ ก็ได้หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ออกอยู่ที่ 09 ใช่ไหมครับ ตามสูตรก็จะได้ 3 4 5 นะครับพอดีไม่มีทั้งเลข 0 และเลข 9 งวดนี้หลุดนะครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับหลุดนะครับ ก็มาติดตามกันใหม่นะครับว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ งวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ ก็ลองมาติดตามดูนะครับ ก็เข้ามา7งวดรวดนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้หลุดนะครับ ก็ลองมาติดตามดูใหม่นะครับว่างวดนี้ จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับสูตรนี้นะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้หลุดนะครับพอดีได้3 4 5พอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่09ใช่ไหมครับก็ได้หลุดลงนะครับ ก็ลองมาติดตามงวดวันที่16 กพ67นี้นะครับลองมาลุ้นกันใหม่นะครับผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ หน่วยครั้งที่3ครับแล้วก็บวก5คงที่นะครับ หน่วยครั้งที่3ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ หน่วยครั้งที่3 1 2 3นะครับหลักหน่วยครั้งที่3ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็เลข1นะครับก็บวกกัน3ครั้งนะครับ บวกกัน3ครั้งแล้วก็บวก5คงที่ทุกครั้งนะครับ3บวก5ก็จะได้8นะครับงวดนี้นะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับก็จะ8นับเพิ่มไปทีละแต้มนะครับ8แล้วก็9แล้วก็0นะครับ หน่วยครั้งที่3นะครับก็คือเป็นชุดนี้นะครับ บวกกัน3ครั้งแล้วก็บวก5คงที่นะครับ1บวกกัน3ครั้งก็ได้3บวก5คงที่ก็จะได้8นะครับได้8 9 0งวดนี้นะครับ ว่าจะเดินหน้าต่ออีกหรือเปล่านะครับงวดวันที่16นะครับ เดือน2 67นะครับ ก็จะได้890นะครับงวดนี้นะครับ ก็สถิติเข้ามา7งวดนะครับแล้วก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานะครับแล้วงวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ระหว่าง890นี้นะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ว่าจะมาตัวไหนกัน แต่ให้ชอบก็จะชอบชุดนี้นะครับตัวนี้นะครับ ให้ลุ้น นะครับ งวดวันที่16นะครับ16 67นี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆและสมาชิกที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ช่องนี้นะครับหรือว่าช่องไทย พารวยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กำลังใจกันนะครับ ดีเสมอมานะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับ890จะมาตัวไหนจะติดตัวไหนกันนะครับงวดวันที่16เดือน2 67นี้นะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะเอาสูตร24คู่ชุด มาให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับ มาให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับก็คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับลาไปก่อนนะครับ